นี่จ้ะแต่อุ้งอิงจะอยู่กับพี่น้องจักหน่อยหนึ่งก่อนที่ทางคณะกรรมการสิบขึ้นเก้าเปิดงานเนาะนะครับก่อนที่เราจะยุติเสียงฝากไว้กับพี่กำลังเด้อกับสบู่สมุนไพรอิงออนนะครับฟองสบู่เยอะสะอาดตัวสบายกายผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงออนสามก้อนร้อยหนึ่งเท่านั้นครับปกติแล้วร้อยยี่สิบบาทแถมก่อนหน่อยพร้อมเด้แต่วันนี้หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยจำนวนจำกัดนะจ๊ะบ่มีโอกาสมาไงเราเด้เนาะนะครับและเครื่องดื่มสมุนไพรตอนนี้ยังเหลืออยู่มื้อนี้เปิดฝาพร้อมอยู่ทั้งหันได้กินในเบิดยกเว้นอุ๋งอิงผู้เดียวบ่ให้กิน
เป็นหยังพ่อ
เด็กน้อยอายุประทับพ่อสิบแปดปีเดี๋ยววันที่สิบสามก่อนหนูค่อยกินเออสิบสามกรกฎานะไม่ใช่สิบสามนี่สิบสามกรกฎาอีหลานจังสิกินได้เพราะว่าอายุสิบแปดปีขึ้นไปถึงจะดื่มได้
แม่
เป็นเครื่องดื่มชูกำลังเนาะขออนุญาตยุติเสียงบนเวทีไว้แค่นี้ก่อนนะครับส่งมอบให้กองบริการนะครับแต่อุ้งอิงสิอยู่กับพี่กำลังต่อจากหน่อยหนึ่งก่อนนอนคณะกรรมการนะครับขอบคุณครับส่งให้ทางกองบริการนะครับทำเชิญชวนพี่น้องร่วมทำบุญสก่อนนะครับก่อนสิฮอดเวลาเวลานะครับ
อืม
ก็ไปก่อนโลดนี่ ที่อยากไปก็ไปก่อนโลด
ได้
ไปประจำเหรอ
เขียนหนากันจังไดล่ะลูก
งานเหรอ ทุกงานเหรอหนูคุณเอา
ไอเวน
รอคิว
เอาหนูเอาอะไรลูก
โอ้กูเลยคือยิงไฟงามแท้
ไอเวน
หมออิงหมออิง หนูกินอะไร
มีผ้าคลุมบ่
ตำยังก็ ตำซั่ว
ถ่ายรูปบ่ได้
เอาอะไรอีกวะ ตำซั่วกับตำยัง ตำที่ที่ทุเรียนเดี๋ยว
เอิ้นพี่มอนก็ได้ดอกว่าต้องเคาะกระบาลก็ได้ ถ้าเคาะกระบาลกันกู้ค่ายข่อยเสียเบิดได้ พอนอนลูกปูข่อยเล่นนี้แล้ว
เห็นอย่างกัน
มันบ่เห็น ยายอุ้มตั้งสิเห็นตำซั่ว เอาอุ้มก็ตั้งสิเห็นพี่หญิงอุ้มบ่บ่เห็น ตำซั่วหน้าปลาปง
หนึ่งสอง เรียบร้อยจ้า
ครับ มาหอยไห้น้ำไฟเห็นยัง
กูเจอพี่แก๊ปด้วย รู้จักพี่แก๊ปกับพี่เอิญป่ะ รู้จักป่ะ
เขาจะไปยีไปไหน เขียนตั้ง ขอบคุณครับ ช่วงนี้ยืนหนึ่งครับเลยครับทางทางเลย
นี่เป็นยังไงครับ
อะไรทางไทย เลยเดินทางไทยผม ยืนหนึ่ง เลยเดินทาง เดิน
พี่หมอนอิง อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนไม่ต้องดูข้างล่าง
บ่หลอดพ้นสายตาดอกคน บ่ได้บ่ได้พอนนเนี่ย
บ่ได้บ่ได้พนุษ
หลอดหลอดลูกปืนพ่อตามาแล้วก็ว่าว่าหลอดสายตาลูกสาวอีก
ไปได้จ้า ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วลูกมือน้อยแล้ว
เป็นบ่แม่ นี่นี่คือ ได้ครับ เห็นจะได้ ยูทูบนี่ครับ
การศึกษา
ครับ
กัด
ถ่ายรูปกับพี่อุ๋งอิ๋ง
ครับ <laughs> ครับ
เดี๋ยวก็ได้เข้าไปไง
การลงทุนของหน้าเวที
ยูทูบเบอร์ปากเนี่ย พี่เจ้ายูทูบเบอร์เงียบ
ยืนอยู่ซื่อๆอยู่แหละก็คือบ่เว้าอีหยัง
เพิ่นละว่าคนใส่เสียงเนาะ
ยังจะ ยืนเบิ่งเดียว
ช่องเพชรพลอยมันบอกครับช่องธนดลครับ
ยืนยิ้มอยู่นั่นล่ะแต่ละ
ยิ้มอย่างเดียว
พ่อ
ยิ้มเบิ้งหญิงแล้วก็ยิ้มอยู่เนี่ย
ยืน ถือกล้อง
มีความสุขมีความสุข
อยู่นั่นล่ะ
เวลา มีความสุขพี่น้องเรา
ปล่อยคนตีกันหลดจ้ะ
ดีเลย แล้วก็ยิ้มอย่างเดียว
ขอลูกหน่อยเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวพี่ถ่าย
ต้องยิ้มอย่างเดียว
แต่ละคนเลยจ้า
ได้ครับ
ใช่
มาครับมาครับวันนี้เราไปเฮ็ด เอ็ม วี น้อยเราเข้ามาแล้วครับ ยิงยิ้มหน่อย
เฮ้
ยิงยิ้มหน่อย
อันตรายเด้ออันตรายเด้อ แม่บี
โอ้ยทางนี้ก็ว่างเด้อ
วันในบานะพ่อ
ก็ว่างกันว่า
เอาหยอกกันแล้ววันที่นี่สองคน กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันอยู่สองคน
ทางนี้ก็มาปากทางนี้ก็มาปากเนี่ยยิ้มอย่างเดียว
เทคนิคลิกมาจ้ะ เทคนิคลิกมาจ้ะ
ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ลงรุ่น
ติดติดปะติดปะ
ติด
หรือว่าหรือว่าปุ๋ยติด
เออ
ปุ๋ยติดปะลูก โอ้ ยิ้มยิ้มยิ้มเอาไปหายกันดีกว่าโอ้ยบริสุทธิ์ จะไปหาย
จะไปหายครับ
โอ้ยยิ้มอย่างเดียว
ไปใส่
จ้า โอ้ ทำไมยิ้มลึกเหรอกันอะไร พอนนนี่
ยังไม่เร็วอีกอยู่
เดี๋ยวไปเฮ้าสิได้ขึ้นขั้น
ฉันเป็นป้าได้แล้ว
ขอมอบรางวัลผลงานความหอมยอดเยี่ยมแห่งปี
ให้ Fine Line Delight ใหม่ปรับผ้านุ่มเข้มข้น
ใช้จิ๊ดเดียวหอมนานสามเท่า ใช้ได้นานปะเนี่ย
ใช้ได้นานมาก
อ่ะ ลองไปใช้กันดูนะครับ
บอกน้องๆว่าระวังพ่อนนท์ด้วยนะลูก
<laughs> คนรถฉีดยาแล้วหักเขียวแล้ว สวัสดีครับคุณแม่
ใช่ตาม
ทดสอบในโทรศัพท์ ครับ
จังสีนี่ระวังพ่อนนท์เลยพ่อนนท์จะถ่ายคลิป นี่ จังสีนี่ต้องนานเห็นบ่ พ่อนนท์
พอใจหลายจังว่า โอ้ยอยู่ใส่อีก
แอดมินเนาะ
นี่ครับประตูครับใจดีไลฟ์สดชมฟรีทั่วโลกพรุ่งนี้
ทางขอทีมงานไหนคะทาง
ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง ยูทูบด้วย
ทีมงานไหนคะ
นี่ผมพูดเลย
ทีมงานอาจารย์ทีมงาน
ทีมงานอุ๋งอิ๋งนี่นะจ้าทีมงานอุ๋งอิ๋งนี่นะจ้า
ยิงกันแล้ว
อุ๋งอิ๋งไลฟ์สดป่ะ อุ๋งอิ๋งสตูดิโอ
ปุ๋ยรุ่งอรุณดีกับทุกรายได้
น้อง
ดีกับทุกคน
น้องน้องผู้เล็กก่อน
โสมโอ เดี๋ยวภาพไกลมาอีกนิดนึง
ไม่ว่าคุณ
โอเคชัดเลยขายของโสมโอทีดี ดีดิ มีซิงค์มีแอลคานิทีน
ทั่วโลก
มีวิตามิน บี สอง บี สาม บี หก และ บี สิบสอง
ย่อย
เดี๋ยวอย่าพึ่งโสมโอทีขวดใหญ่แค่สิบบาท เอาเลย
ขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์ไปยังคณะกรรมการผู้จัดงานท่านผู้นำ ท้องที่ท้องถิ่นนะครับ ตอนนี้ ใกล้จะถึงเวลาเวลาแล้ว เพราะนั้นนะครับขออนุญาตกล่าวเรียนเชิญนะครับ ท่าน ขึ้นสู่บนเวทีนะครับ เพื่อกล่าวเปิดงาน หลังจากนั้นก็เป็นคิวของสาวน้อยแพงนะครับ จะได้เปิดทำการแสดงต่อนะครับ ขอบคุณครับ
ขอมอบรางวัลผลงานความหอมยอดเยี่ยมแห่งปี
ให้ Fine Line Delight ใหม่ปรับผ้านุ่มเข้มข้น
ใช้จิ๊ดเดียวหอมนานสามเท่า ใช้ได้นานปะเนี่ย อ่ะลองไปใช้กันดูนะครับ
ครับ โอ้วิเล็กเกษตร ครับครับครับบ้านโกโก้
ตลอดเลยเนี่ย
ใหญ่ดีอ้วนอีหลี เอ้าตัวแค่เนาะได้บีก็พูดนิดหน่อยหนึ่งเนาะ เบิ่งเบิ่งเขามาถ่ายน้ำน้อง น้ำ น้องน้องหมอนเขาจะถ่ายแบบไหนมาแล้ว เขาจะถ่ายอันแบบไหนจังที่ได้เขากับตัว กับน้องอิงน้องหมอนเอา ถ่ายแบบไหนวะ แม่ถ่ายพวกเป็น หมอน เอา แม่ที่ถ่ายแบบไหนเอา ถ่ายแบบไหนเนี่ยกินคนได้เนี่ย ที่หลังก็พูดน้อยเนาะ พอใจจังไม่ที่ดักพอใจเบิ่เรื่องเลยลูก
ขออนุญาตครับขออนุญาต โอ้ยเห็นแต่ในโทรศัพท์นี่เลย
น้ำไหล
ปุ๋ยรุ่งอรุณดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน โสมโอ เดี๋ยวเดี๋ยวพักไกลไปนิดนึง
พอพอยุครับ
โอเค ชัดเลยขายของ
ชิคครับ
ทีดี
เออแบบว่า
ดีดิเพราะเขามีซิงค์
อ๋อยังไม่หมดใช่ไหม อ่ะนะครับพี่น้องเฮ้าที่ เข่ามาหอดที่หลังนะครับตอนนี้เครื่องดื่มโสมโอที ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมด งานปะ เออ เมื่อเราได้เราไม่เหลือแต่แต่เต้นเมื่อก็จะไปกินเต้นแต่ละเว้ย เออเอาองค์หญิงเรียบร้อยแล้วลูกไป เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะจ๊ะ พี่น้องเฮ้าเดี๋ยวช่วงลูกสาวออกมาช่วงคอนเสิร์ต เออจังมาพบมาปะมาเจอมาเจอกันอีกรอบหนึ่ง ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับขอบคุณที่พลอยแม่ลังไหลเข้ามา เออ
เสน่ห์สวยกับอิงออน เสริมยิ้มสูตรมะขามแท้ทาเรียบเนียนมีส้มมะละกอสัมผัสตื่นเต้นสูตรน้ำมันจมูกข้าวด้วยสบู่